ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่จ่านะครับ
ครับพี่น้องสวัสดีครับผมนะพบพ้อกับพี่จ่าตอนแลงๆคือเก่าครับนะหลังจากเลิกงานเลิกการมาเมื่อยๆนะครับเนาะก็ มีเมนูนะครับมานำเสนอมื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็จัดให้ตามคำขอผมนะเป็นตำทะเล นะเป็นตำทะเล ใส่กับอัน วุ้นเส้นครับผมนะตำทะเลใส่วุ้นเส้น ผักกับนะครับก็มี หน่อไม้ฝรั่งครับผมนะได้หน่อไม้ฝรั่ง มะเขือคืน มะระครับผม อ่าแล้วก็ชะอมนะครับผมเอาห่อข้างใต้ บ่ต้องบอกอย่างหลายพี่น้องคลิปนี้จัดอย่างเดียว มามีปูดองพร้อมนะผมบอกนะมีปูดองพร้อม เมืองครับพูดนะ ใส่ปูดองพร้อม แล้วก็ที่เด็ดเลยครับนี่ มันมาเป็นโต๊ะครับนะปลาแดก ขาดไปปลาแดกโอ้ย หอมพี่น้องเลย อืม อันนี้ผมแยกนะเนี่ยตัวนี้ผมแยกออก ขออนุญาตใส่มือนะเพื่อนนะ มันค่อยสะใจในการกิน ตำทะเลครับผมนะมีกุ้ง กุ้งผมเอาไปสู้สะดุ้งน้ำห้อน แล้วก็มีปลาหมึกแล้วก็มีหอยนางรมครับ ปูดอง มึงกับพี่น้องเอ้ยคุณเซน ตำแซ่บๆ หอยนางรมครับผม นะผมจัดหนักเลยมั้ยเนี่ย นะผมจัดหนัก แซ่บ ปลาแดก อืม เผ็ดจังหน่อยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้บ่ต้องว่าอย่างไรแล้วพี่น้องเนาะ เวลากินต้องระมัดระวังนะผักขา มีหนาม ผักขาหรือผักชะอมนะ โอ้เผ็ดพี่น้องเลย ขออนุญาตใช้ช้อนมันพี่น้อง เอาเบิดละ เองเผ็ดเองแซ่บเองพี่น้องเอ้ย จงแซ่บจงเผ็ด ปูมันนี่เค็มนะพี่น้อง กินได้ตัวเดียว กินหลายพอได้ครับผม โอ้ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเลย เหลือปูสามตัว นะครับนะเพราะมันมันเค็ม นะเจ้านี่มันเค็มอีดี นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะเป็นการกินตำทะเลครับผมนะตำทะเล มีปลาหมึก มีกุ้ง แล้วก็มีหอยนางรมครับผม กุ้งเอามาดาดน้ำห้อนนะให้มันแบบสีสันมันสวยงามนะพี่น้องนะแล้วก็ ผมเอาอันเม็ดอะไรไหม บ้านผมห้องเม็ดกระถินนะเอามาโรยข้างหน้าครับผมนะแซ่บเฮ็ดเองนะเฮ็ดเองครับผม นะครับนะ เพราะว่าผมทดสอบปลาแดกนะผมบอกเลยว่าคลิปเนี่ยผมทดสอบปลาแดกมึง ก่อนนี้ผมจะมารีวิวนะผมก็เลยต้องทดสอบเองว่าแซ่บบ่นะครับนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าผมสิรีวิวปลาแดกอย่างครับผมนะเพราะเพราะว่าพี่น้อง ถามผมมาหลายคนนะครับนะว่าพี่จ่าใส่ปลาแดกอย่างเป็นแต่แซ่บแท้ เดี๋ยวผมก็สิมาเฉลยนะเดี๋ยวผมสิมาเฉลยให้นะครับเนาะว่าผมใส่ปลาแดกอย่างนะเพียงแค่กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งครับผมนะเพื่อรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปของพี่จ่าก็ถือว่าเป็นสปอนเซอร์ให้พี่จ่าโดยปริยายแล้วครับผมบ่ต้องอีหยังมากมายสำหรับคลิปนี้เพื่อบ่เป็นการเสียเวลากับพี่จ่าขอจบการได้ทำเพียงนี้แหละครับสวัสดีครับผม